มาถึงแมตช์สุดท้ายในครึ่งเดียว
อ๋อ
มันแข่งหมด 10 แมตช์แต่เราเอาแค่ 5 แมตช์ครึ่งเดียวครับก็จะเป็นไทยเจอกับเบาๆครับเกาหลีใต้
โอเค อ๋อโอเค โอ้โห
ซึ่งเกาหลีใต้ชุดนี้เป็นชุดที่ในเกมนะฮะมัน
คือ
edit ไว้เนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครนะ
<laughs> ใครบ้างก็ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ครับงงๆครับผม
จริงดิมีแก๊ปแซงจังกุ๊กอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่ะคุณดูรายชื่อเดี๋ยวอ่ะ
มูเซียงเกียวจูเฮ้ยมันเกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือกันแน่วะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีตัวแบบว่า
เออ ไม่มีกูรู้จักเลยอะ
ไม่มีตัวแบบจากแบบว่าหลักลีกดังๆที่เรารู้จักเลย
เออ นั่นดิไอ้กองหน้าเกาหลีนี่ของสเปอร์นี่อะไร
ซอนห่วงบิน
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีด้วย
ครับผม
โหนี่ส่งแบบชุดแซบมาฮะ
ไม่รู้ชุดไหน
นี่ส่งชุดแซดมาเตะกับเราเหรอฮะเนี่ย
ชุดแซด
เออ
ชุดแซดอันนี้คือตอนนี้ที่เรากำลังตัดตำแหน่งอยู่ฮะอ่ะลงเลยแล้วกันครับผม
อ๋อ คือถ้าเราอยากจะเข้ารอบนี่คือเราต้องชนะที่เหลือให้หมดใช่ไหม
คือตอนนี้ถ้าสกอร์นี้นะ3แต้มเนี่ยถือว่าแล้วญี่ปุ่นไป10เนี่ย
เออ
แล้วเหลืออีก5แมตช์เนี่ยถือว่ายาก
คือเราต้องชนะแบบรัวๆ
เพราะเรายังไม่ชนะเลยเสมอมา3แมตช์ดูครับนักเตะที่เป็นหน้าเป็นตาเราก็หน้าเมสซี่ชัดๆอ่ะมาครับแมตช์สุดท้ายครับของการทดสอบฝีเท้าแบบเต็มรูปแบบ
มาแล้วฮะ
ในสไตล์บอลโลก
เจอเกาหลีนะเกาหลีทีมแซด
เจอเกาหลีใต้ ทีมแซด
เออทีมแซดแซดนี่คือไม่ใช่ว่าคุณภาพนักเตะคือ ใครใครก็ไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ
ไม่จริงๆจริงๆผมว่าพลังนักเตะเท่า
เออเท่าๆกันอ่ะ
เดิมแหละแต่ชื่อไม่รู้
เออแต่แม่งดันเป็นใครก็ไม่รู้ไง
ชื่อ edit ไม่ตรงแค่นั้นเอง เนี่ยผมว่าผมจะเก็บผมอยากจะไปดูที่สนามทุกแมตช์เลย
โอ้โหทุกแมตช์เลยเหรอ
ที่มีการแข่งขันใช่เพราะว่ามันทีมใหญ่คุณแล้วมันเล่นเต็มอ่ะ
จริงดิ อ๋อ
แต่เชื่อว่าบัตรน่าจะหายาก
เขาเปิดขายยังวะ
ยังแต่คิดว่าน่าจะคืออย่างแมตช์อุ่นเครื่องเกาหลีอ่ะเปิดแป๊บเดียวหมดเลยใช่
ยังฮะ เออ จริงดิ
แต่พอดูในจอมีโซนว่างอยู่ริมนึง
เออ
ซึ่งก็งงกันว่าทำไมว่าง
ปล่อยโล่งไว้ทำไมเหรอ
นั่นสิ
จริงดิ
ไอ้ริมด้านแบบ เฉียงๆอ่ะ
อารมณ์แบบเพื่อความปลอดภัยเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาละฮะเกาหลีนะฮะโอ้โหหน้าอย่างกับ
เอาละครับโอ้โห เฮ้ยนี่จีนอ่ะ นี่จีนอ่ะ
เกาหลีอันนี้เอาเลยโอเคอันนี้เกาหลีได้อยู่
โอเคโอเค
เอาอันนี้เดี๋ยวนะฮะอันนี้ปารากวัยมาไงเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเล่นตาตีมาก
โอ้ดูถ้าเดี๋ยวนี้เสื้อเพสีนี่ยับเยิบรอย้ยับนี่ไม่ธรรมดา
เออ โอ มีอยู่มีอยู่อันนี้เป็นเสื้อจากทีมอังกอร์นะฮะ
นะฮะ ทำไมซองมินผมไม่ติดวะกองหน้าสุดยอดทีมสเปอร์
<laughs> โอ้โห
ไม่ติดวะ
ตอนนี้อันดับเท่าไหร่อะสเปอร์
ชุดนี้ดับ2ด้วย
อันดับสองอะฮะห่างจากนั่นเท่าไหร่
ครับผม
กี่แต้มอะ
5 แต้มป่ะ
ตอนนี้เฮ้ยถึงเหรอ
คุณจะดูป่ะคุณจะดูหรือเปล่า
ถุยเถอะไม่ถึง ไม่ถึงอะ
นั่นเนี่ยอันเนี่ย
แต่ก็คงยังไงก็คงไม่ได้แชมป์อยู่ดีอะ
อะไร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 คุณอย่าพูดอย่างนั้น
เออ คุณน่ะยังไงคุณก็ไม่ได้แชมป์หรอก เนอะ
เฮ้ย
เออ ทำใจ
ยังไม่ได้อะไร
มันใกล้สุดมันก็แค่เหมือนลิเวอร์พูลปีก่อนอะ
เอาละฮะมาตัดเรื่องนั้นไปก่อนนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับลุ้นให้ไทยนั้นเอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้ครับกับแมตช์อุ่นเครื่อง
ไปแล้วครับ เอาละครับ บอล
ไม่ใช่อุ่นเครื่องสิแมตช์บอลโลกกันแหละแต่เป็นบอลโลกแบบสไตล์เก้าอี้เสริมนะฮะ
แมตช์บอลโลก เออครับผมไปแล้วฮะธนบูล บุญมาเฮ้ยสนามเราสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เล่นที่ไทยนะแมตช์นี้นะ
อันนี้เล่นที่สนามข้างเอแบกป่ะ
ไอ้ราชมังเหรอ
ใช่ป่ะเออหรือว่าสนามสุบเออนี่สนามสุบมั้ง
ราชมังฮะราชมังฮะ
โหสนามสุบดูดีโอ้
ราชมังราชมังราชมังหนำสุบเล็กกว่านี้
โหตายแล้วครับทริสตันนะฮะ
นี่ราชมัง
โดนเสียบครับ เล่นใน
แคปโซแฮนอะไรแคปโซฮัน
โอ้โหเฮ้ยไอเชี่ยอะไรเนี่ย
ตัดหลังฮะธนบูรณ์ยังเดียวเคลียร์ออกไป
โอ้โห เอาชัวร์ไว้ก่อนโอ้โห
นี่ฮะโค้ชทีมโค้ชเกาหลีเหรอ
นั่นมันคือใครอะเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันใช่ไหม
โค้ชเกาหลีฮะเป็น
เออฮะ ผมขาวอ่ะ
ลุง คุณลุงผู้พันเซนเดอร์นะครับผมให้เกียรติ
<laughs> KFC ไปละ
ชื่อเกาหลีมันใครกันบ้างวะ
เออ
วังอะไร
วอนซุก วอนซุกกวางซู วอนซุกพิว
วันซุกพิวเหรอเป็นกองหน้าจากลีกไซปรัสนะฮะกวางกุ๊กซิว
เออ จากห้างขายยา
ใครวะ
นะฮะ
ดูไทยครับ
ธนาไปละ
ธนาครับธนาวันนี้ได้รับ
เฮ้ยธนาดูผิวอ่ะ
ธนาได้ลงฮะวันนี้ครับ
เฮ้ย
เร็วครับตรงนี้เร็วฮะ
เร็วใช่ไหม
เร็วครับดูครับ
โอ้โหโอ้โห
ผิวฮะ ปาดให้เพื่อนไหมธนาผมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนาธิปโอ้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ย เมสซี่ใช่ป่ะเมสซี่เจป่ะ
ไม่เมื่อกี้เทอร์ซิล
เอาครับไทยได้เตะ corner ครับ
ไปแล้วฮะ
ลูกโด่งเข้ามาเสร็จเกาหลี
โอ้โหเข้าอึนซุงจอน
ครับผมโอ้โหนะฮะ
อึนซุงชอนนะฮะ
เป็นตัวในลีกมองโกเลียนะฮะตัวนี้
ตอนกลางวันไปขุดแร่นะฮะ
เอาฮะไทยโอ้ตัดบอลได้ไม่รู้สึกเปิดเกมมานี่ไทยนี่โอกาสดีเลยนะฮะ
โอ้โห นี่เล่นชิลมากเลยอ่ะ โอ้โหนี่
มีโอกาสทักทายเกาหลี
ดุยมิวนะฮะดุยมิว
ใครฮะดุยมิว
นั่นไงดุยมิว
ดุยมิวหรือดูเมก
ดุยมิวดุยมิวเออฮะ
อ๋อดุยมิวนะฮะโอ้หลบสวยครับ
โอ้โหธนา
แม่ปกเกล้าอนันต์ลงมานี่คือฮาเลยฮะมีหวือหวาเลยทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
ธีรศิลป์ธีรศิลป์ปกมาแล้วไงสารัตอยู่เย็นยิงอุ้ยทัดออกไปครับ
โอ้โหไม่เป็นไรได้มุมได้มุมได้มุม
อาแลบ แม่ดูเอาฮะ
corner ธนาทิพย์ครับธนาทิพย์เป็นคนเปิดเหรอ
ธนาทิพย์เปิดครับ ธนาทิพย์รู้สึกถนัดขวาไอ้ถนัดซ้ายแล้วเปิดขวาดูดิโอ้โห้
เฮ้ยโอ ย
ใครอะ ดูภาพช้าครับชนาทิพย์ซึ่งปกติถนัดซ้ายครับแต่ไปเปิดขวา โอ้โหเกมนี้ไม่เอาจริงเลยลูกนี้แหม่
โอ้โห
เกาหลีต้องเหนื่อยครับปัดออกไป
สุดยอดมากใคร
ไข่วะเนี่ย
มึงหันหลังดิจะดูชื่อธนา
โอ้โหหน้าเหมือน บางระจันเอาละครับเปิดใหม่ครับโดยคุณชนาทิพย์ครับเปิดซ้ายครับลูกนี้ใส่เข้าโกไปเลยไหมแหมเข้ามือโก
โอ้โห อึนซุนชอนนะฮะรับได้เช่นเคย
โอ้ไทยบุกเกาหลีครับไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โห แก๊ปซุนฮันนะฮะ
อ้าวเปิดอย่างนี้
ส่งให้นุนซอนกัง
ธีรศิลป์ได้บอล
อีฮันมิว
ธีรศิลป์เอาแล้วครับได้ฟาวไหมไม่ได้ฟาวครับกรรมการไม่เป่า
ไม่ได้ โอ้โห
เอากรรมการให้ครับเอา
ได้ครับได้อยู่
ไทยได้ฟรีคิกครับลูกนี้โอ้โหไม่มีบอลเลยฮะหมายเลข16
ให้รู้ซะบ้างครับ ไม่งั้นเดี๋ยวได้เห็นเหตุการณ์
นี่ธีรศิลป์เหรอครับ
ธีรศิลป์
นี่ธีรศิลป์เหรอครับ
เขาไปสเปนมา
โอ้โหหน้าอย่างกับ
ดังขึ้นเลยเห็นป่ะเออ
ลุยคอสตาเอาครับธีรศิลป์ยิงไม่ยิงครับเปิดไปไหน
โอ้ย เปิดไปไหนอะ
ธีรทรได้บอลธีรทรเปิดเข้ามาไม่มีอะไร
เอ้า แล้วเมื่อกี้ธีรศิลป์วิ่งหนีทำไมวะ
โอ้โหไทยบุกครับสารัต
เฮ้ย
แปะมาปกเก้ายิงโอ้โห ปกเก้า นิดเดียวฮะ
โอ้โห
โอ้ไทยบุกครับเกาหลีเอาวะ
โอ้โหแม่ง
โอ้โหใครวะเนี่ยหน้าไทยอย่างกับหน้าคอสตาริกา
มันเคยมีกองหน้าคนหนึ่งของเกาหลีตอนสมัยบอลโลกที่ผมยาวๆชื่ออะไรวะ
ฮันจุงวาน
เออหายไปไหนแล้ววะ
หรือว่าเกาหลีจะแบบว่าแบบประมาทไทยฮะเพราะแต้มนำกว่าเยอะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ครึ่งแรกไทยนี่มาฟอร์มสวยเลยฮะ
ส่งทีมแซดมาเลยอ่ะ
มีผลไลฟ์นะครับ ตอนนี้อิรักขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนะฮะ
ตอนนี้อิรักขึ้นแล้วเหรอ
อ๋ออันนี้มีผลรายการไลฟ์สดด้วยนะฮะ
โอ้โห มีไลฟ์สดฮะมีไลฟ์สดเฮ้ยธีรศิลป์
อิรักพลิกชนะออสเตรเลีย 1-0
โอ้โห
อิรักไปชนะออสเตรเลีย 1-0 ครับ
เอาละครับ
มีผลสดแม่รายการเรานี่ทำแบบ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับโอ้โห
ระดับโลกจริงฮะแต่ลูกนี้เกาหลีหลุดมาโอ้โหกวินบินได้ปัดออกไปอย่างเหลือเชื่อ
โอ้โห รับได้อยู่นี่ดูกวินแบบโกรธเพื่อนเลยนะฮะปล่อยหลุดออกมาได้ยังไง
โอ้โห กวินหน้าเหมือนเดี๋ยวนะฮะขอดูอีกที หน้าไม่เหมือนกวินครับ โอ้โหลูกนี้ต้องเขาฮะ
ก่อนหน้านี้เขาไปเตะที่เกาหลีไหม
ยังฮะยังฮะ
ยังใช่ไหมอ๋อนึกว่าไปเกาหลีก็เลยถือโอกาสเลย
เอาละฮะเกาหลีได้เตะมุมบ้างครับครึ่งหลัง
ไปครับ
เสียวฮะ เล่นลูกสั้นฮะเกาหลีเปิดเข้าไปลูกนี้ อุ้ยยังครับอุ้ย
กวินทำไมถึง ต้องทำให้เสียวไส้ขนาดนี้
กวินทำอะไรฮะกวินทำอะไรกวินเล่นอะไรฮะกวินจะเดินเลี้ยงบอลอย่างนี้ทำไมกวิน
<laughs> เอาละครับ
เกาหลีหลุดครับ
วอนซุกพิวนะฮะ
อุ้ยไทยเข้าหนักฮะไม่ฟาวครับกรรมการไม่รู้ไปไหนลูกนี้โอ้โหกระโดด
โอ้โหมึงพุ่งไปไหนเนี่ย
วืดฮะ แม่บอลไม่ออกครับ
โอ้โหรับได้อยู่
ไม่ออกครับ
บันมาครับบันมาธนา
ไปฮะธนาเร็วฮะลงมาครับธีรศิลป์ลงมาล้วงบอลต่ำครับเปิดให้กับเพื่อนติดครับเอาครับถ่ายได้ทุ่ม
จ่ายต่อดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ทุ่มได้ทุ่มได้ทุ่ม
ครับธีรทรทุ่มมาครับธีรศิลป์มงเสยต่อติดเกาหลีอ้าวไทยแย่งได้ครับสวยมากปกเกล้า
เฮ้ยได้อยู่ปกเกล้าปกเกล้า
ชนาทิพย์ส่งมาครับ
ปกิจ
ธนาเปิดมา
โอ้สวย
ปกเกล้าอู้ยไม่ถึงปกเกล้า
โอ้โห
ทีมไทยนี่สังเกตฮะได้บอลนี่บี้หมดครับโอ้โหพี่โก้สั่งแบบ ให้ตามติดเลยนะฮะ
ถึงโอ้โหโอ้โหนี่ปกิจ
ไทยเล่นดีฮะปากิจวันนี้
ผมว่าปกิจกับธนานี่ดูเด่นมากเลยนะฮะในแมตช์นี้
เด่นมากฮะทั้งคู่ฮะ อย่าเลี้ยงฮะเอาตัวรอดได้ครับคริสตองส่งมาสารัตครับ
โอ้โหค ริสตันสารัตครับคริสตัน
เจ้าของบทเพลง100 ล้านวิวครับ
ฮะอ๋อ
วงเลบานอน
เลบานูน
ออกวงลาบานูนโทษทีครับแหม
ครับผมโอ้โหครับ
กระแสกำลังแรง <laughs> ลูกนี้ไทยยังไงแล้วก็เอ้ยโอ้โห้
เฮ้ย โอ ย เฮ้ยยังได้อยู่
เอ้ยอะไรฮะ
ฟาวครับฟาวฟาวฟาว
โอ้ฟาวฮะ แม่ ไทยเสียดายครับ
กับซุนฮันนะฮะ
อันนี้เป็นตัวในลีก
อันนี้
รู้สึกจะเป็น
อะไรฮะอะไรฮะ
ลีกภูฐาน
ภูฐานโอ้โหนี่ผมจะไปเนปาลละ
ครับผมลีกภูตาน เอาฮะไทยยังบุกขึ้นมาเกาหลีได้บอล
ไปแล้วครับ
แม่ไทยแมตช์นี้มาดีฮะเล่นในบ้านนี่คึกคักเลยฮะ
มันดีมากเลยอ่ะ ในบ้านนี่คือเรายังไม่แพ้ป่ะ หรือว่าแพ้ญี่ปุ่นไปโอ้โห
เราโดนญี่ปุ่นไปฮะในบ้านอ้าวลูกนี้เกาหลีหลุดหรือเปล่ากาวินออกมาครับเร็วกว่าครับ
โอ้
ฟุตบอลวิ่งเข้าหาตัวฮะแน่นอนฮะกาวินได้เปรียบ
โอ้โห กวินนี่ ไม่แทบไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้
โอ้โหเซฟไปเยอะเหมือนกันนะคุณเมื่อกี้เอาฮะไทยเปิดโด่งมากดดัน
เออ
เกาหลียังไงยังไงอุ้ย
ธีรศิลป์แบบโดนห้อยทิ้งท้ายไว้คนเดียวอ่ะ
ดาซีสินอยู่ตัวเดียวก็เหงาเหงาฮะเกาหลีได้มาจากตัดหลังหรือเปล่าตัดหลังครับเอาฮะออฟไซด์ฮะ
เออ ล้ำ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 
แม่พงพัฒน์มีอารมณ์
เออคืออะไรฮะออฟไซด์เออครับผม
ออฟไซด์นี่ ครับผม ครับผม
เออ
<laughs> สนอย
เออเอาละครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไปโอ้โหต่อเวลา3 นาทีครับซึ่ง 3นาทีของไอการต่อละเวลาไอตอนนี้ถือว่าเร็วมากฮะ
ได้ครับ ไปครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ไทยจะได้ไหมเรียบร้อยฮะ
หมดเวลาครับโอ้โห
ไทยเสมอกับเกาหลีใต้ไป0-0ครับ
โอ้โหเฮ้ยนี่มันทรงฮิมิโนฮาเลลูยาเลยนะ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะเมสซี่ครับ
เมสซี่
เมสซี่แน่นอนนะตัวล่าง
<laughs> ธ
ไข่วะ
นาเมื่อกี้ธนา
โอ้นะโอ้ไทยครองบอลเหนือกว่าครับ 61% นะฮะ
เออ โหสุดยอดอ่ะ
ยิงเข้ากรอบไป4ฮะ
คือจริงๆเราต้องเตะทั้งหมดเท่าไหร่10 นัดโอ้โหแต่จากที่ดูเนี่ยเราเน้นความเสมอภาคหรือเปล่าฮะ
10 แมตช์ครับ ตอนนี้นะฮะถ้าเป็นตามแบบเก้าอี้เสริมของเราทัวร์นาเมนต์เรานะฮะบอลโลกในครั้งนี้ไทยอยู่ร่วมสายกับญี่ปุ่นออสเตรเลียเกาหลีใต้อิรักแล้วก็กาตาร์ซึ่งท่านจอห์นบัตเตอร์จับเนี่ย
ครับ เออ
เฮี้ยมากนะครับผมสายโหดเหลือเกิน
<laughs> เฮ้ยผมจับอย่างเป็นกลางนะเว้ย
ผ่านไปครึ่งหนึ่งฮะ 5แมตช์ครับญี่ปุ่นนั้นนำอยู่12คะแนนตามมาด้วยเกาหลีใต้8ตามมาด้วยอิรัก7ออสเตรเลีย7ไทยเนี่ย4กาตาร์เนี่ย 1ไทยเนี่ยมี4นะฮะก็ถือว่าถ้าเป็นตามนี้นะฮะถ้าจบฤดูกาลด้วยคะแนนนี้เราจะตกรอบครับ
เออ ครับ อ๋อ ไทยเรา โอ้โหแต่คุณคิดว่ามันไม่รู้ดิคือแบบมันจะไม่มีสักแมตช์ที่เราจะพลิกมาชนะได้เลยเหรอวะคือถ้าดูตามความเป็นจริงอะ
ผมบอกก่ อนนะฮะว่า Winning ภาคนี้เป็น Winning ที่ออกมาปี 2016 แต่กว่าที่เขาจะ
เออ
edit กว่าที่เขาจะผลิตแผ่นนี้ออกมาต้องทำกันในปี
เออ เออ
2015 ถูกไหม
คือคุณจะบอกว่าจริงๆแล้ว
กระบวนการการทำทำมา 2015
ความสามารถของเราอาจจะเหนือกว่านี้ก็ได้
มันมากขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
บอลไทยเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้โห
บอลอาเซียนเปลี่ยนไปแล้ว
นี่
ล่าสุด